ถ่ายไม่หมดแต่สุดท้ายก็ช่วยกันค่ะ ก็ทำให้เห็นถึงแรง support ที่ยังไม่ตกหล่นค่ะ 3 ปีละ
ไฮไลท์ EP 4จูบแรกไปแล้ว
อุ๊ย
อุ๊ย ยังไง
ฮะ
มีอะไรพอบอกได้ไหมคะแบบ spoil นิดนึง
เห็นบอกจูบแรกไปแล้ว
EP นี้เหรอ
EP 4อันนี้ EP 5 มันจะมีอะไรหวานต่อเนื่องไหม
EP 5
จูบที่10ไปเลย
เออ
อ่า
10ไปเลย
ก็ต้องไปรอลุ้นในโรงยังไม่เห็นเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราถ่าย
อ่า
react กันก็ถ่ายไปแค่ถึง EP 4 ส่วน EP 5 ก็คือรอมาดูพร้อมทุกๆคนเลยว่าเขาจะตัดออกมา ฟินแค่ไหนรอดูค่ะ
แล้วชาลอตล่ะความฟินนี่แบบจะไต่ระดับเรื่อยๆเลยไหมคะ
ก็จบ EP 4ด้วยจูบกลางสายฝนไปแล้ว
เออ
ไอ
EP 5มันก็ต้องไปต่อ ก็รอ
อะ
ไปต่อในแบบไหนคะชาลอต
spoil ไม่ถูกเลย
ค่ะ
เออ
ก็แสดงว่า EP 5นี้จะแบบมีอะไรให้ทุกคนได้จิกหมอนต่อใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
ต้องเปลี่ยนหมอนกันเลยเนาะ
คิดว่าน่าจะมีเสียงฮือฮากันอยู่ค่ะ
แฟนๆที่ดู
อ่า
เพราะว่าเหมือนอย่างที่พี่ฟ้าบอกเป็นเลิฟซีนที่ดุเดือดที่สุดของ englot ตั้งแต่เล่นมาแล้วค่ะ แล้วก็รวมถึงปมต่างๆของเรื่องก็พอมาถึงครึ่งเรื่องมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้น แล้วก็เริ่มลุ้นต่อไปว่าฆาตกรตัวจริงที่เป็นฆาตกรหยดฝนเนี่ยคือใคร เพราะเมื่อคืนเราก็ทราบกันแล้วว่าวิสุทธ์เป็นแพะรับบาป
ค่ะ แล้วปากพี่ฟ้านิ่มไหมคะมีคนเขาถามมาฝากถามใน Twitter
ผู้ชมทางบ้าน
เออ
เอาละ ออนค่ะ เอาละค่ะ
อ่ะทำไมเงียบกันอ่ะ
ทำไมเกิดขึ้นกับหนูตลอดเลย
นิ่มไหมคะอ่านนิ่มไหมเอ่ยรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
อัน
เออรีวิวปากพี่ฟ้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ก็นิ่มด
เอีอ
ก็เนื้อปากปกตินะ
อ่าเดี๋ยวแบบปกติ
อิงฟ้าอย่างเงียบลูกอิงฟ้าอย่างเงียบ
เออ
ค่ะ
ปากชาลอตเขายังไงบ้างคะ
นิ่มไหมคะ
อวบอิ่ม
ค่ะ ก็ดีก็ดี
เพราะว่าดีกว่าเรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้วฟิลเลอร์บวมทั้งคู่เลยแต่เรื่องนี้คือไม่มีแล้ว
เออเขาเรียกว่า จูบจนชินปะ
ไม่บอก
จูบจนชินแล้วปะ
ก็ชินแล้วแหละโอ้ก็เล่นกันมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องของเลิฟซีนหรือว่าการจูบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะละเอียดอ่อนมากขึ้นเนี่ยแหละจะได้เห็นกันในโรงเนี่ยแหละค่ะ
ยังมีเขินกันอยู่ไหมคะเพราะว่าแบบเข้าแบบ love scene กันมาบ่อยแล้วอะไรเงี้ยแต่ยังเขินอยู่ไหม
เลิฟซีนอ่ะไม่ยาก แต่ว่าจะไปเขินกันเวลาที่จะต้องแบบเป็น puppy love อะเวลาเหมือนเราจะเพิ่งในเรื่องมันจะต้องค่อยๆไต่อารมณ์ไปอะไอช่วงที่เราจะต้องเป็น puppy love แบบ แอบชอบกำลังจะยังไงอะไรช่วงนั้นอาจจะยากนิดนึงค่ะ
เอ้ย
มันยากเพราะว่าจริงๆชอบไปแล้ว
ไว้ไม่ได้พูดนะคะ
อ่ะจริงไง
แหล่งข่าวจากไหนคะ
เออ
แต่อาจจะคนดู ค่ะแต่
แล้วชาลอตล่ะคะเวลาเข้าฉาก love scene กับอิงฟ้าเนี่ยมันยากหรือมันง่ายยังไงบ้าง
เออ
แต่มาถามแต่เลิฟซีน
ก็ง่ายแหละค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็เคยเล่นกันมาแล้วด้วย แล้วก็เป็นเลิฟซีนที่ ปกติทั่วไปอะค่ะ
อ่า
ไม่มีพิเศษเลยเหรอ
ปกติทั่วไป
นิดนึงอ่ะ
อ่า
ถ้าพิเศษอาจจะไม่ตัดลง
อา
อาจจะเป็นตอน่ที่ถ่ายมากกว่าเพราะว่าผู้กำกับก็คือปล่อยให้เราโฟลว์ไปตามความรู้สึกเลยทั้งคู่
แสดงว่าเก็บไว้ดูคนเดียว
อ่า
ค่ะก็เป็นว่าฝากติดตามเนาะอันนี้ EP 5แล้วก็หลังจากนี้ด้วย
อ่า ฝากติดตาม เหลืออีก 5 EP ใช่ไหมคะ
ค่ะฝากแฟนๆติดตามยาวๆเลย
ครับผม
เอาอิงฟ้า
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมตอนนี้เราก็ มาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ เรามีทั้งหมด 10 EP ด้วยกันสามารถรับชมได้ทางช่องวัน 31 เวลา 3 ทุ่มทุกๆวันเสาร์นะคะ แต่ว่า Unseen Uncut นะคะ หรือว่า Behind the Scene น่ารักน่ารักต่างๆ ก็จะสามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะ
ชาลอตค่ะ
ชาลอต ค่ะ
ฝากลูก
ก็ดำเนินไปถึงครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนลุ้นแล้วก็ช่วยกำลังใจทั้งสารวัตรตุลแล้วก็หมอรันรวมถึงนักแสดงท่านอื่นๆด้วย เพราะว่ายังไม่ได้มีนักแสดงแค่นี้ยังมีเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ
อีกหลายคน
ก็ทุกคนก็จะเป็นเขาเรียกว่าทุกคนสามารถเป็นฆาตกรได้หมดก็มารอลุ้นกันว่าใครจะเป็นฆาตกรตัวจริง
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนไปขอถ่ายภาพก่อนนะ